ปุ๋ยน้ำของจอนคอยฉีดพ่นหรือทาหน้ายางได้ไหมหรือทาบริเวณเปลือกลำต้นได้ไหมสามารถทำได้ครับสามารถทำได้แต่คงจะไม่ถูกวัตถุประสงค์นักเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าปุ๋ยน้ำให้ทางใบชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าปุ๋ยน้ำให้ทางใบฉีดพ่นต้องฉีดให้ไปถึงใบเพื่อให้ธาตุอาหารเนี่ยมันเข้าไปกักเก็บอยู่ใต้ใบแต่ถ้าเกิดเราเอาไปฉีดพ่นบริเวณลำต้นเนี่ยมันก็ไม่ตอบโจทย์ไงเราจะอ้างว่าเฮ้ยต้นมันสูงแล้วมันไปไม่ถึงฉีดพ่นไม่ถึงธรรมชาติไม่ได้สนครับไม่ได้สนข้ออ้างเราเลยครับในเมื่อเราฉีดพ่นไม่ถึงใบธาตุอาหารมันก็ส่งไปได้อย่างไม่เต็มประสิทธิภาพการฉีดพ่นปุ๋ยน้ำเนี่ยฉีดพ่นให้ถึงหลังใบเพื่อให้ธาตุอาหารเนี่ยมันเข้าไปสู่ต้นไม้แบบ 100% แต่ถ้าเกิดเราราดตามโคนต้นหรือฉีดพ่นบริเวณโคนต้นบริเวณลำต้นมันดูดซึมได้แต่มันก็ต้องไปผ่านอุปสรรคแรงโน้มถ่วงอีกซึ่งมันก็ไกลฮะเดินทางอ่ะเปรียบเสมือนเราซื้ออาหารเนี่ยเราต้องขับรถไปซื้อที่ร้านกับอีกอย่างหนึ่งก็คือสั่ง Delivery มาส่งถึงบ้านอันไหนมันสบายกว่ากันล่ะเช่นเดียวกันต้นไม้ก็เช่นเดียวกันแต่ถามว่ามันมีตัวไหนที่ทาลำต้นได้ไหมมันก็ทาได้ครับใช้วิธีการทาได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้นไม้ที่มีอาการโรครากเน่าโคนเน่าหรือลำต้นเกิดเน่าโดยเฉพาะหน้ายางเราต้องมีการกรีดใช่ไหมการกรีดปุ๊บเกิดเป็นแผลแล้วมีเชื้อโรคเชื้อราไปลงทำให้ยางตายนึ่งทำให้ยางมันแข็งอันนี้ทาได้นะฮะหลักการของการใช้ปุ๋ยน้ำไม่ว่าจะเป็น JC 301 plus 1 Hill Acme อะไรก็แล้วแต่หลักของเขาคือฉีดพ่นให้ทางใบแต่มีข้อยกเว้นตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าต้นไม้เกิดอาการโรครากเน่าโคนเน่าหรือเป็นแผลแล้วเป็นแผลยางตายนึ่งหน้ายางตายนึ่งหน้ายางแข็งเราใช้วิธีการทาหน้ายางแบบนี้ได้เหมือนกันเป็นข้อยกเว้นนะฮะมันก็ทำให้หน้ายางของเราเนี่ยนุ่มขึ้นแต่ก็เป็นข้อยกเว้นนะครับวัตถุประสงค์ของเขาจริงๆคือฉีดพ่นให้ทางใบมันถึงจะได้ผลลัพธ์ที่ดีมากที่สุดแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการรักษาบริเวณโคนต้นที่เกิดแผลเป็นจากเชื้อโรคเชื้อราก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันอันนี้ถือว่าเป็นข้อยกเว้นส่วนปุ๋ยเม็ดเราก็ใช้ปุ๋ย JC 6 3 ทับในการปรับโครงสร้างดินเพราะว่าเชื้อโรคเชื้อราเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้มาจากไหนครับมันมาจากดินดังนั้นเราต้องซักดินแล้วปุ๋ยที่เหมาะสำหรับการซักดินมากที่สุดนั่นคือปุ๋ย JC 633 ครับเพราะมันมีซิลิก้านาโนปรับโครงสร้างดินซักดินมีไตรโคเดอร์มาฆ่าเชื้อโรคเชื้อราในดินส่วนปุ๋ยน้ำก็ฉีดพ่นบริเวณโคนบริเวณลำต้นแล้วก็บริเวณใบได้เลยครับถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าคลิปวิดีโอผมมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับใครที่อยากจะทราบข้อมูลว่าเฮ้ยเราควรจะใช้สูตรไหนในการทาบริเวณลำต้นหน้ายางโคนต้นเนี่ยก็ติดต่อผมได้นะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้และพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ